ทาวน์โฮม สาม ชั้น พื้นที่ใช้สอยเยอะบนทำเลโซนพระราม 2 ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้โรงพยาบาล ใกล้โรงเรียนนานาชาติชั้นนำ กับพื้นที่ที่สามารถตอบโจทย์การอยู่อาศัยแบบเป็นครอบครัวหรือการปรับเป็นโฮมออฟฟิศ ที่นี่มาพร้อมพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้งานครบฟังก์ชันหลักในราคาเริ่มต้น สี่จุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะ วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาทุกคนมาชมโครงการ EIGEN พระราม 2 จากบริษัท Revo Development จำกัดค่ะสำหรับตัวโครงการนี้นะคะเป็นโครงการบ้านที่ตั้งอยู่ในย่านพระราม 2 ในซอยอนามัยงามเจริญ หก ค่ะ ซึ่งเป็นซอยที่สามารถเข้าออกจากถนนพระราม 2 ได้เลย โดยสามารถเชื่อมต่อเข้ามาได้ทั้งจากฝั่งซอย ห้าสิบเอ็ด หรือซอยวัดเล่านะคะ เข้ามาประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะถึงตัวโครงการค่ะ หรือเราจะใช้ทางซอย สี่สิบเจ็ด หรือถนนท่าข้ามก็ได้เช่นกัน นอกจากนั้นทำเลโซนนี้นะคะยังเป็นอีกหนึ่งทำเลที่สามารถวิ่งเชื่อมต่อถนนบางขุนเทียนชายทะเลได้ง่าย ไม่ไกลจากทางพิเศษเฉลิมมหานคร วงแหวนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกทำให้เราสามารถที่จะเดินทางเชื่อมต่อเข้าออกตัวเมืองไปยังโซน ซี บี ดี หรือจะวิ่งไปทางฝั่งบางใหญ่บางบัวทองก็สะดวกไม่แพ้กันค่ะ นอกจากนั้นตัวโครงการนี้นะคะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกรายล้อมครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอย่างเดอะไบรท์พระราม 2 เซ็นทรัลพระราม 2 บิ๊กซี โลตัส รวมไปถึงโรงเรียนและโรงพยาบาลอย่างโรงพยาบาลบางมด โรงพยาบาลนครธน โรงเรียนนานาชาติระดับท็อปของประเทศไทยอย่างโรงเรียนนานาชาติบีซิสและโรงเรียนนานาชาติเบซิสค่ะ ส่วนรูปแบบของโครงการนี้เป็นโครงการทาวน์โฮมพรีเมียมนะคะ มีความสูง สาม ชั้น พร้อมชั้นลอยในตัว ทั้งโครงการจะทำออกมาเพียงแค่ แปดสิบห้า ยูนิตเท่านั้น บนที่ดินโครงการประมาณ เจ็ด ไร่ครึ่งค่ะ โดยตัวบ้านที่นี่ออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์น ขนาดของตัวบ้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร บนที่บ้านเริ่มต้น สิบเก้า ตารางวา กับฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น สอง ที่จอดรถ พร้อมฟังก์ชัน U Space เป็นพื้นที่พักผ่อนอเนกประสงค์บนชั้น สอง ค่ะ และในโครงการยังมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางที่เน้นบรรยากาศสีเขียวให้มีความโปร่งสบาย พร้อมกับอาคารคลับเฮาส์ที่ใส่ฟังก์ชันหลักๆมาให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ห้องฟิตเนส และห้อง Co-working Space ขนาดใหญ่ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยภายในโครงการในราคาเริ่มต้น สี่จุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะ บรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามคลิปไปดูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมด้านในโครงการ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน HOMENAYOO ค่ะ สำหรับทางเข้าของตัวโครงการนะคะจะมีระยะเซตเข้ามาจากถนนสาธารณะประมาณ แปดสิบ เมตร ก็จะถึงตัว main gate โครงการแล้วค่ะคุณผู้ชม โดยพื้นที่โซนด้านหน้าจะมีป้ายชื่อโครงการขนาดใหญ่ที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ง่าย ส่วนตัว main gate ดีไซน์ออกมาเป็นโทนสีขาวนะคะ ก็จะมีความ luxury ทางเข้าออกจะมีการแยกกันโดยใช้เป็นรั้วกั้นไม้กระดกสำหรับลูกบ้านมีระบบจดจำป้ายทะเบียนสามารถขับผ่านเข้าออกตัวโครงการได้เลยส่วน visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการค่ะ นอกจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ประจำคอยรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ไว้ทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกันค่ะ ติดกับตัว main gate จะเป็นอาคารคลับเฮาส์สองชั้นค่ะคุณผู้ชม ซึ่งด้วยฟังก์ชันของตัวอาคารคลับเฮาส์เนี่ยเขาจะแบ่งชั้นล่างออกเป็นโซนของสระว่ายน้ำระบบเกลือ มีการแยกสระเด็กไว้ให้ค่ะ ซึ่งสระเด็กจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า คูณ สามจุดสี่ เมตร และสระผู้ใหญ่อยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร คูณ สามจุดสี่ เมตร ส่วนพื้นที่ริมสระตรงนี้นะคะ เป็น pool terrace ซึ่งเขาจะอยู่ในร่มค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ และฟังก์ชันบนชั้นสองของอาคาร Clubhouse ค่ะ จะมีฟังก์ชันใหญ่ๆ ก็คือห้องนี้ที่เป็นอยู่คือ Co-working Space Hall นะคะ เป็นห้องขนาดใหญ่ที่มีการแบ่งมุมน่ารักน่ารักไว้ให้หลายมุมเลย คุณผู้ชมก็สามารถมานั่งเล่นพักผ่อน หรือใครอยากจะหยิบแล็ปท็อปขึ้นมานั่งทำงานก็ได้ ซึ่งตัวห้องเขาจะได้ในเรื่องของความโปร่งสบายนะคะ เนื่องจากว่าตัวผนังเนี่ยใช้เป็นกระจกเยอะเลยทีเดียว เราสามารถมองไปเห็นวิวของสวนภายในโครงการและบรรยากาศภายในโครงการด้วยค่ะ พอเราเชื่อมต่อมาจากพื้นที่ Co-working Space Hall นะคะ เขาจะมีระเบียงขนาดใหญ่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นพื้นที่กลางแจ้งอีกหนึ่งมุม ที่มีการจัดกิจกรรมต่างๆไว้ให้ ใครที่ชอบมาพัตต์กอล์ฟนะคะ ก็สามารถมาเล่นตรงนี้ได้ หรือจะเป็นพื้นที่พักผ่อนก็มีเช่นกันค่ะ ส่วนใครที่ชอบออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ มุมนี้ก็สามารถใช้งานได้ ที่สำคัญตัวระเบียงตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ย เขาสามารถเดินลงไปเชื่อมต่อกับสวนด้านล่างได้ด้วยค่ะ ลงมาจากชั้นดาดฟ้านะคะ เดินเชื่อมลงมาจะเจอกับพื้นที่สวนหย่อมของโครงการค่ะ ซึ่งตัวสวนจะมีขนาดกระทัดรัด และเขาจะมีการจัดตัว landscape มาให้ร่มรื่นน่ามานั่งเล่นพักผ่อนเลยทีเดียว ภายในสวนจะมีจุดนั่งพักผ่อนไว้ให้เราหลายๆมุมนะคะ รวมไปถึงมีส่วนของสนามเด็กเล่น และมีพื้นที่ทางเดินเล่นภายในสวนค่ะ สำหรับแบบบ้านของโครงการนี้นะคะ จะมีแบบหลักคือแบบ Simply ค่ะ ซึ่งจะเป็นทาวน์โฮม สาม ชั้น ขนาดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น สิบเก้า ตารางวา ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ และ สอง ที่จอดรถพร้อมชั้นลอยที่ชั้น สาม ค่ะ ส่วนแบบบ้านที่เป็น Simply Plus นี่นะคะ จะเป็นแบบบ้านเดียวกันเลย แต่จะมีที่ดินข้างบ้านเพิ่มเข้ามาค่ะ โดยหน้าตาของตัวบ้านนะคะ จะใช้เป็นสไตล์โมเดิร์น สีโทนหลักที่ใช้โครงการนี้จะเป็นสีเทา หน้าบ้านมาตรฐานติดตั้งเป็นรั้วเหล็กสีดำมาให้ พร้อมกล่องจดหมาย เลขที่บ้านกริ่งหน้าบ้าน และถังขยะที่ติดตั้งมาให้บริเวณหน้าบ้านค่ะ ภายในพื้นที่ตัวบ้านส่วนแรกจะเป็นที่จอดรถ สามารถจอดได้ทั้งหมด สอง คันด้วยกันนะคะ โดยจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตร และบ้านทุกหลังเขาจะมีตัวกันสาดที่จอดรถมาให้ลึกประมาณ หกจุดหก เมตรค่ะ สำหรับโครงสร้างบริเวณที่จอดรถตรงนี้จะใช้เป็นโครงสร้าง slab on ground แยกโครงสร้างจากตัวบ้านนะคะ โดยในฟังก์ชันของพื้นที่จอดรถตรงนี้ เขาจะมีการเดินระบบรองรับการติดตั้งตัว อี วี Charger มาให้ด้วยค่ะ สำหรับใครที่ขับรถยนต์ไฟฟ้าก็สามารถเลือกตัว Charge Box มาติดตั้งเองได้เลย โดยที่นี่จะเดินเป็นระบบไฟ หนึ่ง เฟสค่ะ ส่วนประตูทางเข้าของตัวบ้านจะใช้เป็นตัวบานสไลด์นะคะ ลูกฟักกระจกขนาดใหญ่เลย ทำให้แสงธรรมชาติเข้าไปได้ในตัวบ้านได้เยอะ และช่วยให้บ้านโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะสำหรับพื้นที่โซนแรกจะเป็น Common Area ซึ่งเขามีการออกแบบเป็น Open Space ขนาดใหญ่ค่ะ รวมพื้นที่ตั้งแต่ห้องนั่งเล่นไปจนถึงห้องทานอาหารเลยสำหรับความสูงฝ้าเพดานมาตรฐานของตัวบ้านจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรนะคะ แต่จะพิเศษที่ชั้น สาม และที่ห้อง Master Bedroom จะให้ความสูงฝ้าเพดานมาถึง สาม เมตรเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสเปคพื้นมาตรฐานชั้น หนึ่ง จะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีมขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร นอกจากนั้นบ้านที่นี่ทุกหลังยังมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ให้มากับตัวบ้านโดยการติดตั้งกล้อง ไอ พี Camera และสัญญาณการขโมย Magnetic Sensor มาให้ในบ้านทุกหลังค่ะ เรามาดูฟังก์ชันของตัวบ้านกันค่ะสำหรับพื้นที่โซนแรกคือห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งมุมนี้เราสามารถวางโซฟาขนาดประมาณ สี่ถึงห้า ที่นั่งได้แบบสบายๆ พร้อมกับวางชุดโต๊ะรับแขกตรงกลางนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามใครที่ชอบดูทีวีจอใหญ่ก็สามารถติดจอใหญ่ได้เลย เพราะว่าระยะดูทีวีของเขาค่อนข้างกว้างค่ะ เชื่อมต่อจากห้องนั่งเล่นมานะคะ จะเป็นส่วนห้องทานอาหาร ซึ่งโดยขนาดของตัวห้องทานอาหารเนี่ยเหมาะจะวางโต๊ะประมาณ สี่ถึงหก ที่นั่งกำลังดีค่ะคุณผู้ชม และติดกันนะคะเป็นพื้นที่ที่เป็นโถงขนาดใหญ่ เชื่อมต่อมายังโซนมุมนี้ ซึ่งถ้าบ้านไหนนะคะที่ทำอาหารไม่จริงจังมากนะ อาจจะเน้นเป็นการทานข้าวนอกบ้าน ก็สามารถจะทำมุมนี้ให้เป็นครัวด้านในตัวบ้านได้ ไว้เตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่ทำครัวแบบจริงจัง ทำอาหารกลิ่นหนักบ่อยๆ ก็สามารถต่อเติมเป็นครัวหลังบ้านได้ค่ะ ซึ่งทางโครงการจะมีการลงเสาเข็มไว้ให้แล้วเรียบร้อยด้วยค่ะติดกับพื้นที่โซน Common Area ทั้งหมดมีการเตรียมฟังก์ชันห้องน้ำมาให้ด้วย หนึ่ง ห้องนะคะ ซึ่งภายในติดตั้งสุขภัณฑ์มาให้ครบค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่างล้างมือ โถสุขภัณฑ์กระจกเงา สายฉีดชำระ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาจะมีส่วนที่เป็นโซนอาบน้ำมาให้ด้วย เพื่อรองรับการใช้งานที่ครบฟังก์ชัน โดยสุขภัณฑ์หลักๆของที่นี่จะใช้เป็นของยี่ห้อ American Standard ค่ะ กีพาทุกคนมาดูตัวอย่างการตกแต่งพื้นที่โซนหลังบ้านค่ะคุณผู้ชมตรงนี้จริงๆจะเป็นพื้นที่ลานซักล้างนะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากทำเป็นครัวไทยก็สามารถดูบ้านตัวอย่างแบบนี้ไว้เป็นไอเดียได้เลยจะเห็นว่าพอเราต่อเติมออกมานะคะเพิ่มหลังคาแล้วจะมีบรรยากาศที่น่าใช้งานเลยทีเดียวสามารถทำเป็นพื้นที่ครัวไทยขนาดใหญ่และยังมีพื้นที่เหลือสำหรับใครที่ต้องการทำเป็นห้องซักรีดหรือห้อง laundry แบบในร่มเนี่ยก็สามารถทำได้เลยค่ะ สำหรับตัวบันไดที่นี่จะใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ส่วนลูกนอนปิดผิวด้วยไม้ยางพาราประสาน ตอนนี้พาทุกคนขึ้นมาอยู่บนชั้นสองแล้วค่ะ สิ่งแรกที่เราสังเกตเห็นได้คือตัวพื้นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นวัสดุ เอส พี ซี ลายไม้นะคะ ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกที่ cozy เหมาะกับการพักผ่อนมากยิ่งขึ้น โดยฟังก์ชันของบนชั้นสองเนี่ยเขาจะมี หนึ่ง พื้นที่อเนกประสงค์ขนาดใหญ่ หนึ่ง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ซึ่งที่พาทุกคนเข้ามาดูห้องอเนกประสงค์ทางฝั่งหน้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ เป็นห้องขนาดใหญ่ที่ได้ความกว้างเต็มหน้ากว้างของตัวบ้าน จุดเด่นของห้องนี้คือเราจะได้พาโนรามาวิวกับระเบียงขนาดใหญ่นั่นเอง โดยการดีไซน์ของตัวห้องนะคะ นอกจากจะได้พื้นที่ขนาดใหญ่แล้ว เขายังมีการออกแบบประตูที่เชื่อมระเบียงให้ใช้เป็นบานสวิง ทำให้เราสามารถเปิดได้เต็มหน้ากว้าง สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ในโซนนี้ให้เป็น semi outdoor เพื่อเป็นการเชื่อมต่อตัวบ้านกับธรรมชาติด้านนอกตัวบ้านนั่นเองค่ะ ส่วนการจัดฟังก์ชันด้านในตัวห้องนะคะ เราก็สามารถใช้เป็นได้ทั้งพื้นที่พักผ่อนของคนในครอบครัว ห้อง Entertainment Room ห้อง Home Theater หรือถ้าใครอยากจะปรับเป็นห้องนอนนะคะ พื้นที่ในห้องก็สามารถที่จะวางเตียงขนาด King Size พร้อมชุดโซฟามาตรฐาน และยังมีพื้นที่เหลือสำหรับการทำเป็น Walk-in Closet ด้วยค่ะ สำหรับห้องน้ำบนชั้นสองเนี่ยเขาจะมีการออกแบบพิเศษ คือเราสามารถที่จะเข้าออกได้จากสองฝั่งเป็น Double Access ค่ะ คือทั้งจากฝั่งตัวโถงบันไดที่เดินเข้ามาสักครู่นะคะ แล้วก็จากฝั่งของห้องนอนหลังบ้าน ทำให้การใช้งานสะดวกสบายทั้งคู่เลยค่ะ ส่วนพื้นที่ภายในห้องน้ำจะเห็นว่าเขาดีไซน์ออกมาเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ พื้นที่กว้างขวาง ที่มีการจัดแบ่งพื้นที่โซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ติดตั้งสุขภัณฑ์หลักๆมาให้ครบแล้ว ในโซนห้องอาบน้ำมีขนาดค่อนข้างกว้างค่ะ ซึ่งตรงนี้ใครอยากจะติดเป็นตัว shower screen เพิ่มก็สามารถให้ช่างเขามาติดได้เองไม่ยากนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการเดินระบบรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ จากห้องน้ำตัวนี้เดินออกมาทางฝั่งหลังบ้านเป็นห้องนอน ซึ่งตัวห้องนี้จะเป็นห้องนอนรองนะคะ บนชั้นสอง แต่ขนาดของห้องนี่ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ เราก็สามารถจัดแปลงฟังก์ชันได้ วางเตียงขนาด Queen Size ได้กำลังดีนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับการติดตั้งโต๊ะทำงาน โต๊ะเครื่องแป้ง และตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ที่สำคัญคือห้องนี้เขามีหน้าต่างในตัวมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการรับแสงธรรมชาติ และช่วยในด้านการระบายอากาศภายในตัวห้องค่ะ ขึ้นมาต่อกันที่ชั้น สาม ค่ะคุณผู้ชมความพิเศษของชั้นนี้นะคะคือพอเราขึ้นมาความสูงฝ้าเพดานจะได้ถึง สาม เมตร และเขามีการจัดฟังก์ชันด้านในโซนแรกที่เป็นโถงบันได ให้เรามีมุมชั้นลอยขึ้นมาอีกหนึ่งมุมด้วยค่ะ ซึ่งมุมนี้นะคะเราสามารถใช้เป็นมุมสำหรับห้องพระ มุมสำหรับการนั่งอ่านหนังสือหรือนั่งทำสมาธิก็ได้ค่ะ และบนชั้นสามเนี่ยเขาจะมีมาให้อีก สอง ห้องนอนนะคะ ซึ่งจะมาพร้อมห้องน้ำในตัวทั้งคู่อีกด้วย ที่พามาดูห้องแรกทางฝั่งหลังบ้านก็จะเป็นห้องนอนรองนะคะ ซึ่งขนาดของตัวห้องเรียกว่าสามารถอยู่ได้สบายๆเลยค่ะ พื้นที่ในห้องเราสามารถวางเตียงเดี่ยวหรือเตียงขนาด Queen Size ได้ เพราะมีพื้นที่สำหรับการวางฟังก์ชันมาตรฐานอย่างตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้ง ที่สำคัญเขามาพร้อมห้องน้ำในตัวทำให้การอยู่ในตัวห้องเนี่ยสะดวกสบาย เข้าออกตัวห้องน้ำได้เลยนะคะ มีความเป็นส่วนตัวในการใช้งาน ซึ่งห้องน้ำที่เขาเตรียมฟังก์ชันมาให้มีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยค่ะ และมาดูห้อง Master Bedroom ค่ะคุณผู้ชมตัวห้องนี้จะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าพื้นที่ด้านในตัวห้องกว้างขวาง สามารถจัดแบ่งสัดส่วนได้เลย จะเป็นมุมห้องนอนวางเตียงขนาด King Size ได้ และมีพื้นที่บริเวณด้านหน้าห้องน้ำนะคะ ที่เราสามารถทำเป็น Walk-in Closet ขนาดย่อมๆได้เลยค่ะ แต่จุดเด่นของตัวห้องนี้นะคะ คือเขาจะได้หน้าต่างบานใหญ่ทางฝั่งหน้าบ้านด้วย ช่วยห้องนี้มีความโปร่งสบาย แล้วก็สามารถระบายอากาศได้ดีมากขึ้นค่ะ ส่วนห้องน้ำ Master Bedroom นะคะ ก็จะมีขนาดกว้างค่ะคุณผู้ชม และจะมีการแยกโซนให้โซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อย จุดที่แตกต่างจากห้องน้ำห้องอื่น คือในโซนอาบน้ำเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งตัวฝักบัวแบบ Rain Shower มาให้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับตัวโครงการ EIGEN พระราม 2 เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านในโซนพระราม 2 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เดิมอยู่อาศัยในโซนนี้อยู่แล้ว หรือคนที่ทำงานในตัวเมืองและอยากจะต้องขยับขยายซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นในราคาที่ยังจับต้องได้ค่ะ ซึ่งที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทำเลที่เรียกว่าตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าสามารถเดินทางเข้าออกตัวเมืองได้สะดวก รวมไปถึงสามารถเดินทางออกนอกเมืองไปทางฝั่งบางขุนเทียนชายทะเล ไปทางฝั่งบางใหญ่ก็สะดวกไม่แพ้กันค่ะ และยังเป็นทำเลที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกรายล้อมครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า หรือว่าโรงพยาบาลและโรงเรียนนานาชาติชั้นนำค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการพรีเมียมทาวน์โฮม สาม ชั้น เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มองหาบ้านเน้นพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน สามารถรองรับการอยู่อาศัยของสมาชิกในบ้านได้ สี่ถึงห้า คนกำลังดีเลยค่ะ และเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาทาวน์โฮมที่มีการกั้นห้องนอนไว้ให้อย่างเป็นสัดส่วนพร้อมใช้งานและยังเหมาะกับคนที่มองหาโครงการทาวน์โฮมที่ได้ในเรื่องของความเป็นส่วนตัว เพราะที่นี่มีแค่ แปดสิบห้า ยูนิตเท่านั้น ในขณะที่ยังมีพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้งานครบฟังก์ชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารคลับเฮาส์ พื้นที่สวนภายในโครงการ มีสระว่ายน้ำฟิตเนส และ co-working space รวมไปถึงระบบรักษาความปลอดภัยที่เขาให้มาภายในโครงการ และมีการติดตั้งมาให้ที่ตัวบ้านด้วย ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปติดตั้งเองเพิ่มแล้วค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่เป็นจุดเด่นของโครงการนี้ก็คือด้วยความที่เขาเป็นทาวน์โฮม สาม ชั้นนะคะ นอกจากการจะอยู่อาศัยเองแล้ว ยังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นโฮมออฟฟิศได้อีกด้วย ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันที่ชั้นหนึ่งนะคะให้เป็นลักษณะของโฮมออฟฟิศส่วนชั้น สอง และชั้น สาม อาจจะเป็นพื้นที่สำหรับการอยู่อาศัยของคนในครอบครัวด้วยค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้จะอยู่ที่ สี่จุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะ ค่าส่วนกลาง แปดสิบเอ็ด บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้ก็สามารถเข้ามาชมห้องตัวอย่างได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือถ้าต้องการโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรไปได้ที่เบอร์ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ EIGEN พระราม สอง ถ้าชอบคลิปแบบนี้กิ๊ฟฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครที่ชอบอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม Facebook Fanpage HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามสามารถ search ช่อง HOMENAYOO ในแอปพลิเคชัน TikTok ได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้กิ๊ฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ